สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับต้องไงจะใครเล่า เดี๋ยววันนี้มาทำข้าวผัดไข่กันดีกว่า อันนี้ไข่ ผมใส่หมูสับไปแล้วนะครับ แล้วหมักด้วยน้ำตาลแล้วก็น้ำปลาไปแล้ว จะมาทำข้าวผัดไข่ หมูสับหมัก ข้าวก็ไม่ยาก อ่า ข้าวเราก็เทน้ำปลาไปก่อนเลย ปลาเลยแล้วปรุง ปรุงในนี้ก่อนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวลงทีเดียว ตาลหนึ่งช้อน ซอสพริก มันหอย ส่วนประกอบก็จะมีอะไรมั่งก็มีนี่ครับ มะเขือเทศ หอมใหญ่ ต้นหอมผักชี แล้วก็กระเทียมสับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูผัดครับ โอเคลงไปเลย ตรงนี้เลย ข้าวเรียบร้อย เรียบร้อยครับ ข้าวผัดไข่ หมูสับหมัก คลิปหน้ามีอะไรต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ